สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกันกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ว่าคุณครูตุ้มจะสอนเรื่องอะไร วันนี้ครูตุ้มจะพาเด็กๆ ฝึกนับจำนวนตัวเลขอาราบิกนะคะจำนวนหนึ่งถึงสิบนะคะอ้าวเรามาดูกันเลย อ่าตัวแรกนะคะ เด็กๆดูนะคะ ลักษณะตัวแรกก็คือจำนวนตัวเลขหนึ่งอาราบิกนะคะอ่าตัวต่อไปค่ะ เก่งมากๆเลย ตัวที่สองนะคะ เรามารู้จักกันเลขสองอาราบิกนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปเป็นเลขสามอาราบิกนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะอ่าตัวต่อไปเลย ว้าว ตัวนี้คือเลขสี่อาราบิกนะคะ เด็กๆรู้จักกันแล้ว มาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ อ้าว ตัวนี้มีชื่อว่าเลขห้าอาราบิกนะคะ อ่า เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ เรามาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ ตัวต่อไปนะคะ เลขอะไรเอ่ย ปิ้งปอง อ่า เลขหกอาราบิกค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ตัวนี้มีชื่อว่าเลขเจ็ดอาราบิกนะคะ อ่า เด็กๆออกเสียงให้ถูกต้องนะคะอ่ะมาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ว้าว ตัวนี้ลักษณะแบบนี้มีชื่อว่าเลขแปดอาราบิกนะคะ เก่งมากๆค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ อ่า ตัวนี้มีชื่อว่า เลขเก้าอาราบิกค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ปิ้งปอง และตัวนี้มีชื่อว่าเลขสิบอาราบิกนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะอ่าเด็กๆได้เรียนรู้แล้วจำนวน อ่านับจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงสิบไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนที่บ้านด้วยนะคะ บ๊ายบาย